สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการมันตัดสยามครับ
แหมอาจารย์ให้
อันนี้มันก็จั่วหัวมาเรื่องหวยอะไรนะ
อาจารย์ให้โชคเนี่ยแต่คนใกล้ตัวไม่มีใครรู้เลย
นั่นไงไม่เคยจะบอกอะไรกันเลย
คนไกลตัวได้หมดเลย
เขาบอกมาคือเรื่องของเรื่องอ่ะมันเกี่ยวมาจากสมาชิกนี่แหละสมาชิกมาขอว่าหวยมันอั้น
อืม
เลขที่ให้ไปกับเบี้ยมันออกมันซื้อไม่ได้
อ๋อคืออาจารย์ให้เคยอาจารย์ให้เลข
เคยให้ก่อนหน้า
ให้ไปแล้ว
ตัวนี้ไปก่อนแล้ว
นี้แล้ว
แล้วเขาบอกเบี้ยที่ไปกับเลขที่อยู่กับเบี้ยเนี่ยมันซื้อไม่ได้
อ๋อ ครับ
เพราะว่าเจ้ามือไม่รับหวยมันอั้นเราก็เลย
ครับ
ก็อย่างที่รู้ว่าเราก็โพสต์ไปเลยว่าไม่เป็นไรอั้นใช่ไหมเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเข้าไปขอเทวดาเปลี่ยนเลขก่อน
อืม ครับ
แล้วก็โพสต์ไปโพสต์ที่สองว่าโพสต์ที่สามเสร็จปุ๊บเราก็บอกเลย ว่าใครอยากโชคดีก็ไปซื้อเอาแล้วกันนะ 22ชัดเจน
ครับ เรียบร้อยเละเลย
ก็ไม่รู้ดิมันก็บ่งบอกว่า
ก็ไม่รู้ดิ
วัตถุมงคลรายการมาจากสยามแล้วก็ความเชื่อในรายการมาจากสยามมันเป็นของที่มีอยู่จริง
ค่ะ
คือกูพูดง่ายๆนะถ้าเป็นคนอื่นทำได้ขนาดนี้กูว่าเขาโม้ตั้งตายหนักกว่านี้แล้ว
โอ้ตั้งตายครับอาจารย์
โม้แบบร้อยเหยียดย่านน้ำเขาไม่โหด
เพราะ ว่าเลขเนี่ยอาจารย์ไม่ได้พูดหลังหวยออกแล้วเออกูให้มึงนะไม่ใช่นะเพราะว่าทุกคนมันถูกจริงทุกคนมันเห็นตอนที่
ถูกต้อง ใช่แล้ว
เราไม่ต้องไปซื้อบนด้วยให้เดี๋ยวบอกเลยว่าอยู่ล่าง
ครับ ใช่
อยู่
แน่นอน
ไม่ต้องกลับด้วย
ล่าง ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องซื้อบนด้วยคือมันตัวเดียวเลยเอาไปเลย
ให้มึงเห็นไงว่ากูเปลี่ยนได้จริงและเปลี่ยนได้โหดไปเลย
และที่สำคัญนะครับสมาชิกคือวันเสาร์วันที่หวยออกเนี่ยผมไลฟ์สดกับน้องเป่าอยู่
ยังไม่รู้เรื่อง
ยังไม่รู้เลยคนไลฟ์สมาชิกบอกโอ้อาจารย์แขกสุดยอดมากเลยให้หวยขอบคุณอาจารย์แขกขอบคุณเราจะหันหน้ามองกันสองคนว่าขอบคุณเรื่องอะไรวะให้อะไรวะ
ยังงงเลยขอบคุณ ให้ตอนไหนวะ
เราเลยต้องรีบปิดไลฟ์สดแล้วลงไปข้างล่างเอออาจารย์ให้22เว้ย
ค่ะ ถูกต้อง
สุดยอดนะครับ
ก็ไม่รู้ดิก็มันบ่งบอกได้ไงว่าไหนๆก็จะเปลี่ยนแล้วก็เอาให้โหดไปเลย
ก็เนี่ยครับอย่าง
ใช่ไหมไม่ต้องไปกลับไม่ต้องไปโต๊ดอะไรเงี้ยใช่ไหม
ที่ อาจารย์บอกสโลแกนของรายการมันตะของจริงต้องพิสูจน์ได้ครับอันนี้มันพิสูจน์ได้หลายๆเรื่องมันไม่ใช่ครั้งแรก
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้สมมติว่าถ้าคนใกล้ตัวเป็นการเป็นเรื่องธรรมดานะที่อาจารย์เคยทำได้ขนาดนี้นะ
ใช่แล้ว ค่ะ
ตอนนี้อย่าไปซีเรียสมัน วัตถุมงคลประจำวันนี้ก่อนดีกว่า วัตถุมงคลประจำวันนี้เนี่ยก็คือเป็นวัตถุมงคลที่นำเสนอเหมือนกัน
อืม
คือจริงๆเนี่ยอย่างที่บอกว่า ช่วงเนี้ยสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยคนเราต้องการเงินเป็นระดับแรก
ใช่
บอกเลยว่าทุกวันนี้อะไรแม่งคงกระพงคงกระพันหนังเหนียวเมตตามหานิยมเลิกคุยกันแล้ว
ไม่เอา เลิกคุย
อืม
อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเรื่องเงินแล้วทำให้มีความอุดมสมบูรณ์ไม่อดอยากได้
ใช่ใช่
เราก็เลยมานั่งคิดว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นก็เอานี้แล้วกันเอาวัตถุมงคลวันนี้แล้วกัน ก็คือเป็นพระอนุรุทธะ
อนุรุทธะ
อนุรุทธะก็คือที่จริงๆเนี่ยหลายๆคนจะเรียกว่าพระสังกัจจาย พระสังกัจจายเข้าพระสังกัจจายพระอนุรุทธะก็พระอนุรุทธะ
อืมค่ะ
คือคนละองค์กันอาจารย์
คนละองค์กันนะ
อื
พระสัง
ม
อ๋อ
กัจจายเนี่ยคือท่านเป็นเอตทัคคะในเรื่องของแปลอรรถกถาที่เข้าใจยากให้เข้าใจง่าย
อ๋ออะไรที่เข้าใจยากแกก็จะผ่าเข้าใจง่ายขึ้น
ก็จะเข้าใจง่ายส่วนพระอนุรุทธะเนี่ยท่านเป็นผู้ที่ เลิศแล้วในเรื่องลาภสักการะในความอุดมสมบูรณ์
นี่เพราะว่า คนทั่วๆไปเข้าใจกันผิดอะเดอาจารย์ทั้งนั้นอ่ะ
มันอาจ จะเป็นแบบนี้จากความที่ว่าเราศึกษาเรื่องพวกนี้มานะ เรามั่นใจว่าเขาน่าจะเพี้ยนมาจากความเชื่อจีน
อื ม
ยกตัวอย่างเช่นปิดเริ่มตั้งแต่สมัยก่อนถ้าพูดถึงพระปิดตาเนี่ย คนก็จะนึกว่าคือจะอนุมานว่าเป็นพระโมคคัลลาตอนประจนมาร
อ่าใช่
ที่ปิดตา
ใช่ใช่
พอคราวนี้ พอมาคนที่สร้างพระปิดตาในเรื่องโชคลาภแบบเด่นชัดเลยก็คือหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี
ใช่ในตัวพี่พงษ์กัน
เนี่ยคือเป็นจุดพีคของพระปิดตา
ใช่ใช่
ที่ทำให้พระปิดตาดีเรื่องโชคลาภ
ใช่
ซึ่งหลวงปู่โต๊ะเนี่ยท่านนับถือเจ้าแม่กวนอิมมาก
ใช่
การที่หลวงปู่โต๊ะนับถือเจ้าแม่กวนอิมมากเนี่ยพระปิดตาท่านเนี่ยก็เลยนั่งพุงพุย
ก็รู้ พงพุยอ่าใช่ใช่
นั่งพุงพุยก็คือถอดพิมพ์จากสังกัจจาย
ใช่ใช่
และตั้งชื่อว่ารุ่นปลดหนี้ด้วย
อ่า
อื ม
ก็คือเป็นความเชื่อว่าพระปิดตาเนี่ยก็คือเป็นพระสังกัจจายในแนวของจีน
อืม
อืม
แล้วก็กลายมาเป็นปนกันระหว่างสังกัจจายไทยกับสังกัจจาย
อ่าใช่
ใจจริง
จีน
ใช่ใช่
แล้วก็จากความเชื่อนั้นเนี่ยตั้งแต่ปี21ขึ้นมาลงขึ้นมาเนี่ย
อืม
ตั้งแต่มีการสร้างเนี่ย คนในยุคภายหลังเนี่ยก็เลยมีความคิดว่าพระปิดตาคือพระสังกัจจาย
โอ
อ่าใช่เพราะตอนนี้ผมก็
้
เนี่ยจากความที่เราจะคิดเราศึกษามานะ
เข้าใจว่า
เพราะถ้าพูดถึงพระปิดตาในสมัยอดีตเนี่ยจะแทนด้วยพระโมคคัลลานะ ที่ประจนมาร
อืม
ค่ะ
อืม
ถามว่ามันก็สอนให้เป็นปริศนาธรรมการที่เราประจนมารคือประจนอาสวะกิเลสทั้งหมด ปิดอยันตนะทั้งห้าปากหูจมูกลิ้นกายใจ
อืม
อืม
มันก็ทำให้เราเข้าถึงสมมติเรามีมารกระทบในเรื่องของความโกรธกระทบเรา พระโมคคัลลาเนี่ยเป็นผู้เลิศแล้วด้วยฤทธิ์ที่อยู่เกิดจากทั้งห้า
อืม
ปากหูจมูกลิ้นกายใจปิดมันซะ เมื่อไหร่ที่เราปิดอยันตนะทั้งห้าได้เนี่ยมันจะระงับเรื่องอารมณ์ทั้งหมดที่จะเข้ามาหาทั้งห้าประการได้
ครับ
มันก็อาจจะซ่อนไว้เป็นในเชิงของ คำสอน
อืม
ในแนวของ อย่างรูปลักษณ์ที่ออกมาในเรื่องของพระโมคคัลลาปิดตา
ค่ะ
กนี้ บุรพาจารย์ในสมัยอดีตเนี่ยก็เลยสร้างพระปิดตาเปรียบเสมือนให้เป็นเหมือนกับ ผจญมาร แล้วก็มีคุณวิเศษในเรื่องกันศาสตราวุธกันนู่นนี่นั่น ถ้าว่าในเรื่องเก่าปิดตาเก่าสุดก็ปิดตาทายาท เป็นพระกุทายาทพิมพ์กบ
ทายานอืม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  อ่าใช่ใช่
พิมพ์เขียดแต่ปิดตานั้นเนี่ยตั้งใจให้เป็นมหาอุด
อืม
เพราะปิดตาปิดทวารทั้งเก้า
ปิดทวาร อืมอืม
ปิดทวารทั้งเก้าอันนั้นก็คือว่าด้วยเรื่อง การปิด สิ่งที่จะทำให้ ลมภายในออก
เข้ามาอาจารย์ออกมาอ๋อลงมา
ก็
อืม
ในออก
เปรียบเสมือนกับว่าเป็นมหาอุดแหละ
เอาหาอุดอืม
มหาอุดเรื่องคงกระพันอะไรอย่างนี้ พอมาปิดตาในภายหลังก็เป็นปิดตาของสายวังหน้า
อืม
ปิดตากู่วังหน้าเนี่ยก็จะเป็นแค่ปิดตา
อืม
อืม
ก็จะเป็นแค่พระปิดตาธรรมดาก็เปลี่ยนปิดอายตนะทั้งห้า ถ้าใครศึกษาศาสตร์ของวังหน้าจะรู้ว่าเมื่อสมัยหนึ่งเนี่ย วังหน้าเนี่ยเคย เคยเป็นที่กล่าวขวัญว่าจะมีการล้มล้างราชบัลลังก์
อืม
ก็เปรียบเสมือนกับว่าสร้างพระเนี่ยบรรจุกูขึ้นมาเนี่ย ที่มีบันทึกก็เปรียบเสมือนว่า ท่านเนี่ยไม่ได้สนใจราชบัลลังก์
อืมอืมอืม
ในแนวพูดสมัยก่อน
อ่าอ่า อ่าอ่า
คือท่านเนี่ยปิดแล้วซึ่งอายตนะทั้งห้าปากหูจมูกลิ้นกายใจเพื่อราชบัลลังก์เพื่อแห่งระบบกษัตริย์เท่านั้นอะไรประมาณแบบนี้ในความคิดที่บูรพาจารย์สมัยอดีตพูดกันถึงมาแต่ จุดพีคปิดตากระสังกระจายเนี่ยก็คือหลวงปู่โต๊ะพระประดู่ฉิมพี ก็คือเริ่มเพี้ยนว่าเอาสังกัจจายจีนมานั่งปิดตาแต่รูปเคารพของคนชั้นเห็นก็คือปิดตาหลวงปู่โต๊ะเนี่ยท่านก็บอกแล้วว่าการที่เราจะปลดหนี้ได้คือปิดความอยากไง
ครับ อื
ปากหูจมูกลิ้นกายใจเหมือนกัน
ม อืม
ถ้ามึงปิด5อย่างนี้ได้หนี้มึงก็หมดอ่ะ
อ่าใช่เพราะเราไม่อยาก
แล้วก็ให้มีความอุดมสมบูรณ์เหมือนพระสังกัจจาย
ครับ
นี่คือ แนวพีค
อืม
แต่วัตถุมงคลเราวันนี้ชัดเจนคือพระอนุรุทธะ
อนุรุทธะ
ไม่ใช่พระสังกัจจาย
อืม
คือเป็นผู้ที่เลิศแล้วในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์
ครับ
เป็นเอตคทะในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์
อืม
ครับ
คราวนี้ถามว่าที่ทำขึ้นมาเนี่ย ตำราไหน
ค่ะ
เป็นตำราที่ไม่มีอยู่ในตำราไหนทั้งนั้นอ่ะ
อ้าว
จริงๆก็คือเนี่ยกูชัดเจนกูก็บอกตรงๆเนี่ยไม่มีอยู่ในตำราไหนทั้งนั้นคือ นั่งสมาธิวันหนึ่งแล้วมโนกูใช้คำว่ามโนดีกว่าถ้ากูบอกกูมองเห็นเดี๋ยวมึงดราม่า ก็คือนั่งสมาธิจนถึงจุดหนึ่งเนี่ย จนเข้าใจในเรื่องพระสังกัจจายกับพระอนุรุทธะโดย
อืม
มีครูบาอาจารย์ในสมาธิมาบอกคนหนึ่ง
อืมอืมอืม
อธิบายในเรื่องของพระสังกัจจายกับพระอนุรุทธะให้ฟังเพราะว่าตอนนั้นน่ะเราทำรูปพระสังกัจจาย
ค่ะ
ขึ้นมาจำนวนน้อยแหละไม่เท่าไหร่เองแล้วเราก็ตั้งใจจะให้เสกเป็นเรื่อง ลาภสักการะอุดมสมบูรณ์ จนครูบาอาจารย์ในสมาธิท่านเนี่ยมาบอกว่ามันไม่ใช่
ค่ะ
เพราะว่าพระสังกัจจายเนี่ยเป็นเอตทัคคะในเรื่องของการแก้ปริศนาธรรมที่เข้าถึงได้ยาก คือแปลอรรถกถาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เข้าใจง่าย มันไม่เกี่ยวกับโชคลาภ
อืม
อ้าวแล้วอย่างนี้ทำยังไง ท่านก็บอกว่าถ้าจะเอาให้เกี่ยวกับโชคลาภจริงก็คือต้องเป็นพระอนุรุทธะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะสร้างพระอนุรุทธะให้ถูกต้องเนี่ย บุรพาจารย์ในสมัยอดีตเนี่ยก็คือที่มาบอกเนี่ยบอกว่าต้องไปหาชนวนมวลสารให้ได้ตามนี้นะ
อืม
อืม
เป็นชนวนมวลสารพื้นที่ทำ แล้วก็ให้ยันมาตัวหนึ่ง เอายันตัวนี้นะเขียนผง เขียนผงอันนี้นะเวลาเขียนเสียนพระเนี่ย เวลาเขียนเศียรพระให้ว่าคาถาตัวนี้นะ
อืม
เวลาเขียนองค์พระให้ว่าคาถาตัวนี้เวลาจะเขียนฐานพระก็คือขาบาทพระเนี่ยให้ว่าคาถาตัวนี้เวลาจะล้อมยันด้วยคาถาด้วยนี่คือเฉพาะผงที่ลบ
ค่ะ อืม
หมายถึงเขาสอนไปขั้นหรือว่ามวลสารใช้อะไรเลย
เป็นขั้นเลย เราก็เลยมีความเพียรในการลบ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 เพื่ออยากจะได้
อืมอืม
เราก็เลยมีความเพียรลบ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 เพื่อเป็นชนวนมวลสารในผง ตัวนี้ท่านบอกว่าชื่อว่าผงอนุรุทธะ
ผง
เถระ
ผงชื่อเขาเลยอนุรุทธะเลยอืม
เป็นชื่อเขาเลย แล้วก็คาถาล้อเนี่ยเป็นคาถาปลุกเสก
อืม
ซึ่ง
อืม
ไม่มีอยู่ในตำราเล่มไหนแน่ๆ
อืม
เพราะกูก็โคตรตำราเหมือนกัน
อ่าใช่ใช่ไม่เชื่อ
คือไม่มีในตำราเล่มไหนเลยท่านก็เลยบอกว่าเนี่ยถ้าอยากจะทำเกี่ยวกับเรื่องอุดมสมบูรณ์เรื่องโชคลาภนะให้เอาอันนี้
อืม อืม
ก็คือให้ว่าคาถาบทนี้เอาผงแบบนี้เอาชนวนมวลสารแบบนี้เอาใบว่านตัวนี้ใบไม้ตัวนั้นไม้ชนิดนั้นคือท่านระบุมาแบบชัดเจนหมดเลย
อืม
ท่านบอกว่าเนี่ยได้ตามนี้นะ แล้วก็ให้สร้างขึ้นมา
ครับ
ให้สร้างขึ้นมาในวันที่เวลาที่กำหนดด้วย
ค่ะ
ครับ
เราก็เลยทำขึ้นมาในวันเวลาที่กำหนดแล้วก็เสก เพราะอันนี้มันเป็นของเราโดยตรงเนี่ยกล่องเนี่ย
กล่องกล่องยังหน้าอาจารย์เลย
อย่างหน้ากูเลย
ถูก
ก็คือมันเป็นของกูโดยตรงเลยเราตั้งชื่อว่ามหามงคล
ค่ะ
อืม
เหตุผลที่มหามงคลคือพระอนุรุทธะเนี่ย รุ่นเนี่ยเป็นรุ่นที่รวมแห่งความเป็นมหามงคล ไม่ว่าจะเป็น ผงพระลักษมี ผงเท้ากุเวน ผงพระนารายณ์
อืม
ผงพระศิวะ
ค่ะ
ไม่หมด
ผงพระอุมา
อืม
ผงโภคทรัพย์ผงรับทรัพย์ผงณเงินณมีคือที่เกี่ยวกับเรื่องโชค
อืม
เงิน
ลาภที่เป็นมงคลทั้งหมดผงจักรพรรดิคือสารพัดผงเลย
อืม
แล้วรวมถึงผงครูบาอาจารย์ในสมัยอดีตหลายๆคนด้วยเราก็เอามาผสมรวมกัน แล้วก็สร้างเป็นพระอนุรุทธะแต่เห็นว่าองค์เล็กนิดเดียว
ใช่
เหตุผลก็คือถ้าองค์ใหญ่เปลืองผง
อาจารย์งี้ผมบอกว่าพระอนุรุทธะเนี่ยถ้าจริงๆถ้าเชื่อจริงๆคือไม่เคยมีใครสร้างแน่ๆชื่อนี้ไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำ
ยังไม่เคยมีใครทำนะ
อืมใช่ไหมอาจารย์ต้องเป็นอาจารย์คนเดียว
ทุกคนจะทำแต่สังกัจจายสังกัจจาย
สังกระจาย
เออใช่ต้องสังกระจายได้ยิน
สังกัจจาย คราวนี้เราก็เลยถามว่าแล้วผมจะทำมาในรูปลักษณ์ไหน เขาบอกว่าทำให้เหมือนกูที่สุดอ่ะ กูก็บอกเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
อืม
เขาก็ยิ้มยิ้มบอกเอาให้เหมือนเจ้าที่สุดอ่ะ
ให้เหมือนอาจารย์เนี่ย
อืม
ใช่บอกเอาให้เหมือนเจ้าตอนนี้ที่สุด
นะอ๋อ อ๋อ
เราบอก อย่างนี้มันก็ผมเลยดิอะไรเงี้ยบอกแกก็ยิ้มยิ้มบอกก็ทำไปดิเขาไม่พูดอะไรก็ทำไปดิ
เออเออ อืม
เราก็เลยแรกๆเอายังไงดีว่าเอามหามงคลก่อนแล้วกันอย่าเพิ่งไปตั้งชื่อพระอะไร
อืมอืม
อืม
แต่จริงๆก็คือพระเนี่ยเป็นพระอนุรุทธะ
ครับ
อีกนัยยะหนึ่งมึงจะบอกว่าเป็นรูปหล่อเนื้อว่านกูก็ได้นะ
อืม
รูปหล่อในวันเออเออเออ
หรืออีกนัยยะหนึ่งมึงจะบอกว่านี่เป็นรูปหล่อเนื้อว่านอาจารย์แขกก็ได้แต่กูไม่กล้าขนาดนั้นเพราะว่า
อ่า เออ
ผงเนี่ยมันเป็นผงชั้นสูง
อืม
ทั้งหมดเลยเพราะว่ามันไม่มีรูปภาพพระอนุรุทธะ
ใช่ใช่ไม่มีใครเคยอืมอืม
มันไม่มีรูปภาพก็ท่านก็บอกว่าเอาให้เหมือนกูมากที่สุดกูก็เลยมานึกถึงสังกัจจาย
อืม
นะนึกถึงพระสังกัจจายแล้วก็ทำขึ้นมา เหตุผลก็คือเอาองค์เล็กๆไม่มันจะได้ไม่เปลือง
ไม่เปลืองผง
ไม่เพิ่มพง
เนื้อ มันจะได้ไม่เปลืองเนื้อนี่คือเจตนากูชัดเจนเลย
ไม่เปลืองผงแล้วก็
ไม่เปลืองเนื้อ ไม่เปลืองเนื้อแล้วก็
อืม
ไม่เปลืองที่กรอบด้วย
กดง่ายแล้วก็ที่สำคัญคือ
ตอน
พกง่าย
เวลามึงไปเลี่ยมมันก็ไม่แพง
แขวน
มันไม่แพง
ใช่ใช่
ถ้าถามว่า พระนี่ดียังไงเนี่ย ถ้ามึงไม่มีขุนช้างนวโลหะมึงแขวนนี่ได้เลย
แทนได้เลยอาจารย์
แขวนได้เลย
อืม
มึงไม่มีเบี้ยโคชรัศมีมึงแขวนนี่ได้เลย
อืม
ถ้าถามว่าดียังไงเนี่ยคือกูก็บอกได้เท่านี้แหละกูก็ไม่อยากจะโม้เยอะว่าดียังไง
อืม
อืม
แทนกันได้ก็ไม่ธรรมดา
มึงลอง เอาไปดูแล้วกันแล้วมึงจะรู้ว่าโหดมาก
ค่ะ อืม
อันนี้นี่นะเข้า ปลุกเสกมาทั้งหมด2 ปีเต็ม
ปลุกเสก2 ปี
ปลุกเสกมา2 ปีเต็มอันเนี้ยปลุกเสกมา2 ปีเต็ม เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ พวกมึงมีโอกาสแล้ว
ครับ
ที่จะเอาของดีราคาถูก ที่เอาไปใช้ได้อย่าง
ราคาถูก
กูมั่นใจว่าเห็นผลแน่
ราคาถูก
อาจารย์บอกแล้วว่าราคาถูก
ราคาถูกตั้งใจ
อ่า
ราคาถูก
ให้ราคาถูกแต่ว่ากล่องกูแพง
เออพระถูกพระก็ให้ถูกได้ถ้าไม่เอากล่องให้ราคาถูกถ้าเอากล่องแพงหน่อย
ยังงั้นเอาแต่พาไป
นั่นแหละกล่องกูแพงจริงๆกล่องทำมาน้อยด้วยเพราะว่าไม่
ค่ะ วิสันพลาสติกเหมือนเดิมอะคะ
วิสารพลาสติกแล้วก็ที่สำคัญคือจริงๆไม่ค่อยอยากจะให้กล่องด้วย
พระ500กล่อง1,500
เข้าท่าอยู่นะ
เออเนอะอาจารย์
ไม่หรอกก็ว่ากันไปแต่ถ้าถามว่าพระอนุรุทธะดียังไง คือ ถ้ามึงมีบ้าน
อืม
มึงควรจะไปไว้บนเสาบ้านทุกเสาเลย
แปะไว้ไงอาจารย์
เอาไปคือถ้ามึงใส่กรอบ
สร้างบ้านใหม่เหรอ
บ้านเก่าอยู่แล้วก็ได้
หรืออ๋อ
อืม
เอาไว้บนหัวเสา
อืม
หรือถ้ามึงไม่มีหัวเสานะมึงเอาไปเลี่ยมแล้วก็ไปแปะบนเสาทุกเสาเลย
อืมอืมอืม
อืม
ให้ได้แปดทิศรอบบ้าน
อืมอืมแปดมุม
นะแปดทิศรอบบ้านใช่มันจะดีทั้งเรื่องโชคลาภ
อืมอืม
ดีเรื่องโชคลาภมากในองค์พระเนี่ยใส่อางนวจำปา
อ่างนวจำปา
กูไม่เคยสร้างนะ
ทำไมเหรอ
วิชาพม่าใส่อางนว
อืม
โอ้เพราะว่า
จำปาที่ดีทั้งเรื่องแก้ฮวงจุ้ยบ้าน
จากที่อาจารย์พูดนะวิชาเนี่ยไม่เคยมีใครสร้างไม่ได้เรียนจากตำนานไหน
อืม
ไม่มีจากตำราไหนใดๆทั้งสิ้นบอกเลย
อาจารย์ทางนั้นคือเขามาสอนเออ เออเพราะเขา
ไม่มีจากตำราไหนใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าเกิดมาจากเทพเทวาที่เขามาบอกครูบาอาจารย์ที่เขามาบอกให้ทำตามนี้แล้วก็ทำแล้วรวมถึงในนั้นที่ว่าเราว่า
อืม
ด้วยคุณวิเศษแห่งผงยาตัวเนี้ยอางนวจำปาเนี่ยก็คือ
อ่างนวจำปา
ยันทั้ง9ที่ปิดตามทิศเนี่ยมันสามารถแก้บ้านที่ไม่ถูกหลักได้การที่มีอยู่ในองค์พระและเป็นจำนวนมากด้วยนะ มันก็สามารถเราก็ว่าสามารถเอาไปแก้ไขบ้านได้ที่สำคัญก็คือผงยาจินดามณีเนี่ย เยอะมากในพระชุดนี้
อันนี้ใส่ผงยาจินดามณีด้วยโอ้โหใส่แทบจะทุกสาย
โอ้เยอะมาก ใส่ตั้งแต่สมัยหลวงปู่บุญหลวงปู่เพิ่มอาจารย์ใบอาจารย์เจือ
โอ้โห
จนมาเป็นของกูเองแล้วก็เป็นผงยาจินดามณีของสายเขาอ้อด้วย คืออันเนี้ยอภิมหาโคตรมวลสารตั้งแต่กูทำพระเลยก็ว่าได้นะ
อืม อืม
ที่จริง กูตั้งใจว่าเอาไว้แบบวันสำคัญสำคัญแล้วกูจะเอามาแจก
โอ้
เนี่ยแหละไม่แปลกที่จะบอกเอาเล็กอ่ะเพราะเปลืองมวลสารมวลสารไปใส่เยอะ
อะไรแบบนี้ ใช่
เพราะแจกไง
เอาองค์แค่นี้พอถ้าองค์ใหญ่อะราคาแพงนะ
ใช่
ถูก
นั่นแหละคราวนี้ก็ ถามว่าดีไหม คือพระเนี่ยดีทางเรื่องทุกเรื่องเอาว่าดีทุกเรื่องโดยเฉพาะโชคลาภเนี่ยมึงเห็นชัดแน่นอน
อืม อืม
ใครใส่ไปโชคลาภไม่ดีมาถีบหน้าเราได้แล้วกัน
โอ้โห
พกสูงเท่านั้นมีคาถากำกับด้วยไหมคะ
ไม่มีอ่ะคาถาก็ไม่มีธนะลาโภนะโมพุทธายะ
อืม ไม่มีคาถานะ
ธนะแปลว่าตัง
ธนะลาโภนะโมพุทธายะ
อืม
นะโมพุทธายะธนะลาโภเนี่ยธนะคือแปลว่าเงินทองโชคลาภนะ
ธนะลาโภนะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะคือพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์เนี่ย
ธนะลาโภนะโมพุทธายะ
แค่เนี้ยธนะลาโภนะโมพุทธายะ
ค่ะ
นี่อาจารย์ใจดีนะบอกคาถาให้กลางรายการทุกทีไม่ให้นะ
นั่นไง
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็เอาไป
ค่ะ
ใช้ไม่ดีจริงเรื่องโชคลาภมาถีบหน้าเราได้เลย
เดี๋ยวผมว่านะผ่านไปอีกเดือนหนึ่งตอนเนี้ย
ยังไง
อาจารย์ผมว่าอีกเดือนหนึ่งเนี่ยพระอนุรุทธะเต็มหน้าคุณ Google หมดอะวัดไหนก็สร้างอนุรุทธะอะไรอีกอนุรุทธะ
ก็มี
ไม่รู้แล้วแต่แล้วแต่เลยว่ากันไป
ค่ะอาจารย์ให้จำนวนเท่าไหร่คะ
ให้เดือนนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย
10
17 18
17
18 10
18
18 18 18เดือน
18 เดือน 5 พฤษภาคม
18พฤษภา63
อย่างนี้ดีกว่า กูให้เช่าภายในอาทิตย์เนี่ย
ฮะ
อาทิตย์เนี่ยจนถึงวันอาทิตย์
จนถึงวันอาทิตย์
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์นี้จะถึงวันอาทิตย์แล้วเดี๋ยวกูจะมีองค์ใหญ่ มีพระอนุรุทธะองค์ใหญ่ ข้างหลังฝังของเพียบเลย
24
หนึ่งองค์นั่งนับวันเลย
ใช่28 19 20 21 22
ถึงวันที่เท่าไหร่
เดี๋ยวเราจะ
23 24
24
มีพระอนุรุทธะองค์ใหญ่ในเทปหน้านะ
อืม
หรืออาจจะเทปไหนก็ได้
อืม
แล้วจะเอารายชื่อคนที่เช่าพระอนุรุทธะเนี่ยมาจับรางวัลให้องค์หนึ่ง
อ๋อ
อ๋อ คือสมาชิกที่เช่าองค์เล็กจะมีสิทธิ์
ได้อนุรุทธะองค์ใหญ่
องค์ใหญ่ในเทปหน้าหนึ่งองค์ต่อหนึ่งสิทธิ์ องค์เล็กเช่าหนึ่งองค์ต่อ
ใช่ใช่ใช่
อืม
หนึ่งสิทธิ์เหมือน
เหมือนเดิมเหมือนเดิมจับ
อืม
เดิม
ฉลากแล้วแต่ดวง
ค่ะ
อืม
แล้วแต่ดวงที่คุณจะได้
ค่ะ
ส่วนพระอนุรุทธะที่ว่าเนี่ย รายการวันนี้ให้เช่าองค์ละ500 บาทไม่มีตลับไม่มีกล่อง
ไม่มีกล่อง 500 มีกล่อง2,000เพราะกล่อง
อ๋อ500ไม่มีกล่อง
ไม่ให้กล่องให้แต่พระ
1,500 เอา ไม่ให้กล่อง
ไม่
กล่องไม่ให้
ไม่ให้กล่อ
โอ้โหกล่องอาจารย์ถ้าเขาอยากได้กล่องอ่ะ
ง เขาอยากได้เก็บไว้
กล่องใบละ 1,500 <laughs> ชัดเจนไหมดิกล่องแพงกว่าพระ
อาจารย์ให้ภายในอาทิตย์นี้แต่ละ
อาทิตย์นี้เนี่ยคนที่เช่าภายในอาทิตย์เนี่ยเราก็
มีสิทธิ์
500
จะเอาชื่อมาจับ
ลุ้น อ่า
รางวัล
แล้วหลังจากนั้นก็ยัง
แต่ถ้าหลังจากนั้น
พระอนุรุทธะองค์ใหญ่เนี่ย
500
โอ้โหดมากนะ
อ่ะไม่ถ้าหลังวันอาทิตย์ก็ยัง 500 เปล่า
หลังจากนั้นยังราคานี้ป่ะคะ
หมดหรือเปล่า
เอาเผื่อไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อนอาจารย์ถ้าหลังจากนั้นยังราคานี้ไหม
อ๋อ ยังขึ้นราคาเลยราคานี้
หรือว่าจะขึ้นราคาหรือยังราคานี้แต่ไม่ได้มีสิทธิ์ลุ้นไง
กูว่าหมด ก็ไม่ต้องไปขึ้นมานะให้จนสิ้นเดือนอ่ะ
อ่า โอ
โอเค
ให้จนสิ้น
เคโอเค
โอเค
เดือน
โอเคโอเค
โอเคได้ค่ะ
ให้จนสิ้นเดือน
ได้
แล้วก็องค์ใหญ่ก็ ยังไม่ให้เช่าก่อน
เออยังไม่ได้เร็วๆเนี้ย
อ๋ออีกนาน
ไม่รู้จะได้หรือเปล่าด้วยพูดได้แค่เนี้ยเพราะว่ากี้ผมขึ้นไปคลังแสงมาโอ้โหพระแต่ละอย่างครับ
ใช่อีกนาน
ไม่เคยเห็นอาจารย์ออกมากูยังไม่ให้กูยังไม่ให้กูยังไม่ให้แล้วรออีกนาน
ถูกยังไม่ได้ ยังไม่ได้ อันนี้ยังไม่ได้
เอานี่ไปก่อนเอานี่ไปใช้ได้จริงก่อน
ค่ะ
นี่
เล็กๆเล็กๆแต่ใช้ได้
ขนาดตอนแรกอ่ะ เราเคยคุยกับน้องเป่าว่าวันนี้อาจจะเป็นครูที่ในตำนาน
ใช่ ใช่
ในครูในตำนานก็ยังไม่มา
ก็ไม่ใช่อีกแล้ว ถูกต้องค่ะก็อย่างที่อาจารย์แจ้งแต่แรกก็คือไว้ติดหัวเสาทุกๆเสาในบ้าน
ใช่ พกติดตัวก็ได้
จะดี
พกติดตัวก็ได้โอเค
แต่ว่าติดหัวเสา8ทิศจะดีสำหรับบ้านหลังนั้นจะรับเงินเข้ามาทุกทิศทุกทาง
ใช่
โอเคตามนั้นค่ะ
ก็วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะ
ครับ